มื้อนี้ก็สิมาแนะนำวิธีบัญชีติดเหลืองง่ายๆ กับหลายคนที่ว่าข้องใจว่าติดเหลืองติดแดงเป็นจั่งใด ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราก่อน แล้วก็มาหารูปฟันเฟืองที่อยู่ใต้โปรไฟล์ พอเห็นฟันเฟืองแล้วก็เลื่อนลงมาที่กล่องข้อความการสนับสนุน ให้กดที่กล่องข้อความสนับสนุน พอกดเข้าไปแล้ว มันสิขึ้นไปอีกหน้าโปรไฟล์หนึ่ง กดเข้ามาแล้วก็สิมีการรายงานทั้งเบิดที่เราเคยลงคลิปไว้ ส่วนมากคลิปที่ติดเหลืองที่เจออยู่ตอนนี้ก็คือสิเป็นคลิปที่มีเพลง ลงเพลงแล้วก็ลงโลโก้บางอย่างของบริษัทที่เราบ่ได้รับอนุญาตที่เขาจดลิขสิทธิ์ไว้ อันนี้ก็สิเป็นคลิปที่เคยลงไว้ เคยแนะนำการจองเที่ยวบินแบบราคาประหยัด อันนี้ก็เนื้อหาอาจสิติดลิขสิทธิ์เขา ก็เลยต้องทำการลบคลิปวิดีโอนี้ไป ลบคลิปเราก็กดแบบข้างล่างก็สิมีดำเนินการต่อไปเรื่อยๆ ให้กดเข้าไปเลย พอกดไปแล้วเขาก็สิถามเราว่าเราสิโต้แย้งบ่หรือเปลี่ยนแปลงหยังบ่ เราก็บ่ต้องโต้แย้งหยังเขา เราก็ทำการลบคลิปที่มันติดเหลืองออกไปได้เลย เพื่อสิบ่มีปัญหาในการสร้างรายได้ในอนาคต ครับ ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆ ก็ลองกดลองจิ้มเบิ่งกัน